สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ยุงนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก ดูค่ะ เป็นฝูงเลย พาเดินชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ สามทุ่มพะนะมาเฮ็ดหยังเฮ็ดงานตัวเนาะเฮ็ดหางานเก็บเอาไว้ตัวเนาะค่ะ สะอาดมากเลยทำที่ให้นั่งนะคะทุกคน นี่ดอกไม้สวยๆนะคะ ยามเย็น คนเงียบมาก ดูค่ะโอ้นี่ลูกอะไรพี่น้อง ลูกอะไรค่อยเพิ่งเห็น เหมือนลูกองุ่นมากเลย ลูกเล็กๆนะคะ นี่เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าลูกอะไร ดกมากเลย ดูค่ะเต็มต้นเลย ค่อยเพิ่งเห็น ไม่ได้มาทางนี้ด้วยล่ะ ดูค่ะดูข้างในอ้าดกคักดกแน่พี่น้อง เป็นพวงเลย หน้าดองอะเหมือนไอ้งุ่นไอ้นั่นอะไอ้งุ่นที่เขาดองอะทุกคน ไอ้งุ่นลูกเล็กอะโอ้โห ดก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 นี่ ชมดอกไม้ ถ่ายทำโอ้สตรอเบอรี่ไม่มีหรอ หมดไปแล้ว สตรอเบอรี่ ดอกไม้นี่เขากำลังจะบานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยามเย็นนะคะ โอ้แบล็คเบอรี่ดกมากเลยทุกคนดูค่ะ นี่นะคะ ยังไม่แก่นะคะ ดูค่ะ เป็นช่อเลย อันนี้ใครๆก็เก็บกินได้นะคะ เพราะว่าทาง ทางไอ้นี่ ทางคอนทัวร์อพาร์ตเมนต์เขาปลูกเนาะ เราก็กินได้ เดี๋ยวค่ะ ไม่ค่อยได้มาทางนี้ค่ะทุกคน สวยมากเลย ดอกไม้สีเหลือง ยามเย็น สวยงามแล้วค่ะ <laughs> มีคนรักเอาไอ้นี่มาปลูกด้วย นี่มิ้นท์ใบสะระแหน่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีคนเอามาปลูกด้วยอุ้ยหอม อยากกินกระลาบเลยค่ะ ตาซ่อมหายัวแบกกับบอมมี่ หอมมากเลยอ่ะ หอมใบสะระแหน่ น่ากินกับลาบ คนก็พามามาเดินนะคะทุกคน อืม โอ้ยหอม หอมชื่นใจ อืม ค่อยก็ดม ดมแต่ ยอดสะระแหน่ อยากกินลาบบะสัน <laughs> ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ไหม ไม่รู้ว่าลูกอะไรอ่ะ ดกจังเลย สะออนอ่ะพี่น้อง มันดกมาก เหมือน เหมือนองุ่นดองอ่ะ เหมือนลูกองุ่นดอง ดูค่ะ แต่ไม่กล้ากินเด้อค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าลูกอะไร แต่มันสวย ถ่ายให้ดูค่ะว่ามันดก ดกมากเลย เต็มต้นเลย ดูค่ะ ไปค่ะทุกคน โอ้ ดอกทองอุไรสวยจังเลย สีเหลือง เฮ้ย ดอกนี้ก็สวย ว้าว สวยงาม โอ้ ดอกทองอุไรตรงนี้เยอะมาก ทางโน้นไม่ค่อยมี โอ้ค่ะ สวย พาไปดูแอปเปิลเล็ก ยังไม่เคยถ่ายสักทีค่ะ เมื่อวานนี้ปั่นจักรยานไปซื้อของ ก็มองเห็น ดูค่ะ ดูเขาดกมาก ไม่รู้ว่าลูกอะไร ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ก็เอามาปลูกนี่ ก็คงจะกินได้อยู่หรอกมั้ง เขาถึงเอามาปลูก ใช่ไหมคะทุกคน โอ้ย ตะวันพี่น้อง ดูค่ะ ตะวันสวยมาก เงียบมากเลยค่ะทุกคน วันธรรมดาก็จะเงียบอย่างนี้นะคะ โอ้ย ตรงนี้ แจ่มเลยค่ะทุกคน <laughs> เข้าตรงช่องพอดีเลย แสง แสงเข้าตามองไม่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ทะลุออกนี่นะคะ นี่ แต่ไม่ได้ดูตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูแอปเปิ้ล ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นี่ค่ะ ลูกสีแดงดกมาก เดี๋ยวค่ะ เป็นช่อ <coughs> ลูกไอ้นั่นหรือเปล่าคะ เรดเบอร์รี่ ดกมาก ดอกไม้ก็สวย ไม่ได้เอาขาตั้ง เอ่อ ถือมานะคะ ใช้มือถือเอา เสียดายอ่ะ มันโรยหมด ดูค่ะพี่น้อง แสงตะวัน ปะทะดอกไม้ สวยมาก ไปค่ะทุกคน เฮ้ย ดอกนี้ก็สวย สิ สวยมากเลย ว้าว สวย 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 พาชมของสวยๆ <laughs> ตอนจะสามทุ่มนะคะทุกคน นี่จะสามทุ่มนะคะ ดูค่ะพี่น้อง ถึงแล้ว น่ากินไหม ว้าว ดกมากเลย นี่มันเอาไม่ถึง นี่ แอปเปิลเล็ก เหลืองแล้วค่ะ กินได้แล้ว โอ้ยยุง ดูค่ะ เต็มต้นเลย มีรถมาไหม ป๊าด พี่น้อง เอาไม่ถึงอ่ะทุกคน ดูค่ะ อยากได้เด้ ไปจิ้ม จิ้มพริกกับเกลือเนี่ย ลูกเต่งๆเลย ลูกน่ากินมาก ดูค่ะ ดู ดกมาก ดกทุกต้นเลยทุกคน ดูที่มีเตี้ยๆไหม โอ้โห แม่เจ้า ดกทุกปีนะคะ อ่อนซ่อนหลาย เตี้ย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  น้ำลาย น้ำลายสอค่ะทุกคน พอเห็นแล้ว โอ้ย พอเห็นแล้วน้ำลายสอ ดูค่ะทุกคน เป็นพวงเลย นี่นี่นี่อยากได้นี่ค่ะ นี่ สองพวงพอเลย ทำยังไง ทำยังไงดีเนาะจะได้เธอ นั่นมาเคียงคู่ เอ้ย ใบสะระแหน่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ ถือไว้ที่มืออยู่ นี่ค่ะ อืม ได้แล้วลูก น่ากินมากเลย นี่ โหนเอา โหน โหนได้แต่ไม่มีมือเก็บเด้อิตานีพี่น้อง ข่อยละงึด <laughs> โหนได้แต่ไม่มีมือเก็บประสั้น ทำไงอ่ะ เดี๋ยววันไหนจะมาสอยนี่ ดูค่ะทุกคน ป๊าด ดกปลาลำปลาเหลืองามงามพี่น้อง พุ่น ได้กิ่งพุ่นพอเลยค่ะ นี่ ป๊าด ดูค่ะ สะออนบ่ค่ะพี่น้อง มีกี่ต้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ต้น ลองกัดเบิ่งก่อน อืม อร่อย น้ำลายไหลเลยพี่น้อง <laughs> น้ำลายใหญ่ๆ อืมปาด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  คุณนะพี่น้อง เต็มต้นอยู่ ปาด หลายคักหลายแน่ โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ดูค่ะ แต่ละต้น ไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะทุกคน อือหือ สวยงาม หวัดดีนะคะ หวัดดีค่ะ